สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงสุดท้ายในวันนี้นะคะสำหรับในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ วันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาในลักษณะไหนวันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกวิเคราะห์พร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ คุณครูมีโจทย์มาให้นะคะ แอนมีกล้วยกี่ผล ถ้าให้น้องไปแล้ว 8 ผล แล้วเหลือ 14 ผล วิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามว่าอะไรคะ นี่ไงคะ โจทย์ถามว่าแอนมีกล้วยกี่ผลนั่นเองนะคะ และสิ่งที่โจทย์บอกว่าอะไร บอกว่าถ้าให้น้องไปแล้ว 8 ผลนะคะ แล้วเหลือ 14 ผลนั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะ แถบจำนวนนี้นะคะ แทนแอนมีกล้วยกี่ผลนั่นเองนะคะ แทนจำนวนกล้วยที่โจทย์ต้องการทราบนั่นเองนะคะและตรงแถบสีขาวนี้นะคะ แทนส่วนที่ให้น้องไปแล้ว 8 ผลนั่นเองนะคะ และแถบสีเหลืองตรงนี้นะคะ แทนส่วนที่เหลืออยู่ 14 ผลนั่นเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ให้เราเอา 8 นะคะ ไปบวกกับ 14 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เอาเลขมากไว้ในใจสิคะ เลขมากของเราคือเลข 14 นั่นเองนะคะ นับต่อไปอีก 8 ครั้งนะคะ14 แล้วก็ 15 16 17 18 19 20 21 22 นั่นเองนะคะดังนั้นคำตอบที่ได้เท่ากับ 22 นั่นเองนะคะ ดังนั้นแอนมีกล้วยอยู่ 22 ผลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในข้อต่อมา นิดเก็บเงินไว้ในกล่องนะคะ แม่ให้อีก 10 บาท นับรวมกันเป็นเงิน 33 บาทนะคะ เดิมนิดเก็บเงินไว้ในกล่องกี่บาทนะคะมาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถามกันก่อน โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าเดิมนิดเก็บเงินไว้ในกล่องกี่บาทนั่นเองนะคะ และสิ่งที่โจทย์บอกว่าอะไร บอกว่าแม่นะคะ ให้อีก 10 บาท นับรวมกันเป็นเงิน 33 บาทนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเรามาดูแถบจำนวนนี้กันนะคะแถบจำนวนนี้ทั้งหมดนะคะแทนด้วยเงินนะคะที่นับได้ทั้งหมด33 บาทนั่นเองนะคะและแถบสีเหลืองนี้นะคะคือแทนเงินที่อยู่ในกล่องนั่นเองนะคะว่าเราต้องการทราบว่าเงินที่อยู่ในกล่องนั้นมีกี่บาทนั่นเองนะคะและแถบสีเขียวแทนจำนวนเงินที่แม่ให้นะคะอีก10 บาทนั่นเองนะคะดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร จำนวนใดนะคะบวกกับอะไรเอ่ยบวกกับส่วนที่แม่ให้มานั่นเองนะคะนั่นก็คือบวกกับ10นั่นเองเท่ากับ33นั่นเองนะคะเพราะว่าเรานับรวมกันเป็นเงิน33บาทนะคะได้เท่ากับ33นั่นเองเราต้องการทราบว่าจำนวนเงินที่อยู่ในกล่องนี้นะคะก็คือแถบสีเหลืองทั้งหมดนี้นะคะก็คือแทนด้วยจำนวนเงินที่อยู่ในกล่อง นะคะว่ามีทั้งหมดกี่บาทนะคะเมื่อรวมกับของแม่10บาทแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ33บาทนั่นเองนะคะทีนี้เรามาวิเคราะห์นะคะจากประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะจำนวนใดบวกกับ10เท่ากับ33นะคะวิเคราะห์กันก่อนนะคะนับเงินได้กี่บาทคะ33บาทใช่ไหมคะเป็นเงินที่แม่ให้มา10บาทนะคะเงินในกล่องนะคะ มีทั้งหมดกี่บาท ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการทราบใช่ไหมคะให้เราทำอย่างไรให้เราเอาจำนวนเงินทั้งหมดนะคะนั่นก็คือ33มาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยส่วนที่แม่ให้มานั่นก็คือ10นั่นเองนะคะเท่ากับเท่าไร เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันนะคะเอา33มาเป็นตัวตั้งวิธีทำ33ลบด้วยเท่าไหร่คะตัวลบของเราคือเลข10นั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยนะคะเราก็เขียนเลข10ให้ตรงหลักกันนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้และขีดเส้นใต้2เส้นทำการลบกันได้เลยนะคะ3ลบ0ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเพราะว่า3มากกว่า0และ3ลบ0ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้เท่ากับ3นั่นเองนะคะเพราะว่า0ไม่มีค่านั่นเองนะคะทีนี้มาลบเลขในหลัก10 3ลบ1เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2นั่นเองได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะได้คำตอบเท่ากับ23นั่นเองนะคะดังนั้น33ลบ10เท่ากับ23นั่นเองนะคะตอบนิดเก็บเงินไว้ในกอง23บาทนั่นเอง ทีนี้นะคะเราจะไปฝึกทำโจทย์กันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกทำโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ มานีนำไข่เค็มไปขาย ขายได้ 25 ฟอง เหลือไข่เค็ม 12 ฟอง มานีนำไข่เค็มไปขายทั้งหมดกี่ฟอง โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่ามานีนำไข่เค็มไปขายทั้งหมดกี่ฟองนั่นเองนะคะ และโจทย์บอกว่าอะไรบ้างคะ โจทย์บอกว่ามานีนำไข่เค็มไปขาย ขายได้กี่ฟองเอ่ย 25 ฟองนั่นเองนะคะ และก็ยังบอกอีกว่าเหลือไข่เค็มอีกกี่ฟองเอ่ย 12 ฟองนั่นเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ให้เราเอาจำนวนใดก็ไม่ทราบนะคะ ไปลบกับเท่าไรเอ่ย 25 นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไรเอ่ย ส่วนที่เหลืออยู่นั่นก็คือ 12 นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะให้เราเอา 25 มาเป็นตัวตั้ง และก็บวกกับเท่าไรเอ่ย 12 นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไร เท่ากับเท่าไรคะ อ่ะเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยนะคะ วิธีทำให้เราเอา 25 เป็นตัวตั้ง บวกกับ 12 นั่นเองนะคะอ่ะทำการบวกกันเลยค่ะ 5 บวก 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เอา 5 ไว้ในใจนับต่อไปอีก 2 ครั้งสิคะ 5 แล้วก็ 6 7 อ่ะได้เท่ากับ 7 นั่นเองอ่ะแล้วมาบวกเลขในหลัก 10 2 บวก 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เอา 2 ไว้ในใจนับต่อไปอีก 1 2 แล้ว 3 นั่นเองนะคะอ่ะ ได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะ ดังนั้น 25 บวก 12 เท่ากับ 37 นั่นเองนะคะ ตอบมานีนำไข่เค็มไปขายทั้งหมด 37 ฟองนั่นเองค่ะอ่ะ ไปกันต่ออีกสักข้อนะคะ อ่ะปีที่แล้วลุงซื้อวัวมาเลี้ยงกี่ตัว ถ้าปีนี้ซื้อวัวเพิ่มอีก 8 ตัว ทำให้มีวัวทั้งหมด 28 ตัว โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าปีที่แล้วนะคะ ลุงซื้อวัวมาเลี้ยงกี่ตัวนั่นเอง และโจทย์บอกว่าอะไรบ้าง โจทย์บอกว่าถ้าปีนี้นะคะ ซื้อวัวเพิ่มอีกกี่ตัวเอ่ย 8 ตัวนั่นเองนะคะ และบอกอีกว่าทำให้มีวัวทั้งหมดกี่ตัว 28 ตัวนั่นเองนะคะอ่ะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ่ะ เราไม่ทราบใช่ไหมคะว่าปีที่แล้วลุงซื้อวัวมาเลี้ยงกี่ตัว ดังนั้นใส่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมไปก่อนนะคะ บวกกับเท่าไหร่เอ่ย บวกกับ 8 นะคะ 8 คืออะไร 8 คือ ถ้าปีนี้นะคะซื้อวัวเพิ่มอีก8ตัว เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ28นะคะทำให้มีวัวทั้งหมด28ตัวจึงเท่ากับ28นั่นเองนะคะทีนี้ให้เราทำอย่างไรให้เราเอา28ไปลบกับ8นะคะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะเราก็จะทราบได้ว่าปีที่แล้วลุงซื้อวัวมาเลี้ยงกี่ตัวนั่นเองนะคะมาคิดพร้อมๆกันเลยนะคะวิธีทำเอา28เป็นตัวตั้งนะคะลบด้วย8นั่นเองนะคะและหาคำตอบได้เลย8ลบ8เหลือเท่าไหร่ เหลือ0นั่นเองนะคะมีอยู่8เอาออกไป8ก็เหลือ0นั่นเอง2ลบกับอะไรเอ่ยตรงนี้มีตัวลบไหมคะไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นดึงเลข2ลงมาเขียนได้เลยเห็นไหมคะเราได้คำตอบแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะได้เท่ากับ20นั่นเองนะคะดังนั้น28ลบ8เท่ากับ20นั่นเองนะคะต่อปีที่แล้วลุงซื้อวัวมาเลี้ยง20ตัวนั่นเองนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่ม2ขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดมาในหน้าที่156นะคะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้านี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ ว่าเขาให้ทำอย่างไรดูในข้อ1ใหญ่นี้นะคะ เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวน เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ และร่วมการวิเคราะห์และหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะข้อแรกนะคะ ฉันมีเงินกี่บาท ถ้าจ่ายค่ารถ15บาท ฉันจะเหลือเงินอยู่20บาทนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาวิเคราะห์ก่อนนะคะ ว่าโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าฉันมีเงินกี่บาทนั่นเองนะคะและโจทย์บอกอะไรมาบ้างเรามาดูกันนะคะ โจทย์บอกว่า ถ้าจ่ายค่ารถกี่บาทเอ่ย15บาท เอาเลข15ลงมาเขียนนะคะ จ่ายค่ารถไป15บาทนะคะ ฉันจะเหลือเงินอยู่กี่บาทเอ่ย20บาทใส่เลข20ลงไปนะคะทีนี้เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ เขียนได้อย่างไร ให้เราเอาจำนวนค่ารถนะคะ ที่เราจ่ายไป ไปบวกกับเงินที่เหลืออยู่นั่นก็คือ20นั่นเองนะคะ เราจึงจะทราบว่าฉันมีเงินกี่บาทนั่นเองนะคะเอา15นะคะ บวกกับ20นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็ทำการบวกเลยนะคะ
15 บวก 20 เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็ทำการตั้งบวกเลยนะคะ15บวก20ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนมาเติมตัวเลขลงไปในช่องนี้เลยนะคะตอบนะคะฉันมีเงินกี่บาทในช่องนี้ให้นักเรียนเติมคำตอบที่เป็นตัวเลขไทยลงไปนะคะทีนี้เรามาดูกันในข้อที่2นะคะ รถรางคันหนึ่งนั่งได้36คน นักเรียนขึ้นไปนั่งอีก13คน ที่นั่งเต็มพอดีเดิมมีนักเรียนนั่งอยู่บนรถรางกี่คนนั่นเองนะคะวิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าเดิมมีนักเรียนนั่งอยู่บนรถรางกี่คนนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์บอกนะคะโจทย์บอกมาว่าอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะโจทย์บอกว่ารถรางคันหนึ่งนะคะนั่งได้กี่คน36คนเอาเลข36ลงมาเขียนเลยนะคะและยังบอกอีกว่านักเรียนขึ้นไปนั่งอีก13คนนั่นเองนะคะเขียนเลข13ลงไปนะคะ ที่นั่งเต็มพอดีนะคะทีนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ให้เราเอา36นะคะมาเป็นตัวตั้งเพราะเขาบอกว่ารถรางคันหนึ่งนั่งได้36คนนะคะ ลบกับอะไรเอ่ย จำนวนคนที่นักเรียน ไปนั่งอีก13คนนั่นเองนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือคำตอบว่าเดิมมีนักเรียนนั่งอยู่บนรถรางกี่คนนั่นเอง นะคะเอา36ไปลบกับ13นะคะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนมาเติมคำตอบลงไปในช่องนี้เลยนะคะนักเรียนก็ทำการตั้งลบเลยนะคะ36ลบ13ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะคะก็เติมคำตอบลงไปตอบนะคะเดิมมีนักเรียนนั่งอยู่บนรถรางกี่คนนะคะในช่องนี้ให้นักเรียนเติมคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เองนะคะลงมือทำและหาคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ